ด้าไฟเตอร์แต่ไฟเตอร์เนี่ยรู้เลยเพราะว่ามันใส่ได้มากตัว มันต่างกับมังกรมังกรมันใส่ได้แค่สองถูกป่ะบิ๊กเอ็มมันใส่ได้แค่สองสตาร์ด้ามันใส่ได้แค่สองแต่รุ่นนี้มันเก่าแต่ว่ามันใส่ได้มากตัวแล้วพอลูกค้าเขาสั่งทีก็สั่งเนี่ยสองตัวพอเพิ่มดีใจชอบเพิ่มตัวที่สามเพิ่มไปท่อเสียทีนี้ลอยเลยตัวปิวเลย
ไปชอบเออใส่ได้ตัว
รุ่นเนี้ยหนูพุ่งจริงหนูส่งทุกวัน
ระบายบายเร็วขึ้น
ค่ะ
ระบายสีได้ขึ้น
อันนี้คือดีเซลนะคะอันนี้มาสด้าไฟเตอร์นะคะบอกว่ารุ่นนี้รุ่นยอดนิยมผมส่งมาหนึ่งสิบยี่สิบกล่องอะถ้าตัวนะแล้วก็สตาร์ด้าเนี่ยขายดีมากจีวากอนนะแล้วก็มังกรทองนะคะดากอน
ไปก็ไม่ แล้วรถไม่แพง
อ่ะ รถใช่แล้วมัน
ราคาไม่ตก
ภาคใต้อ่ะเขาจะใช้เยอะมากรุ่นนี้ผมส่งประจำลูกค้าซื้อไปใส่เองนะคะไฟเตอร์แล้วก็แถวภาคอีสานอ่ะอ่าแล้วก็พวกปราจีนเนี่ยจะใช้กันเยอะ
ในพุทธในศูนย์ไม่ไล่ก็
ใช่นครสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยพิษณุโลกอ่ะ ค่ะนี่ P-SAVE นะคะถ่ายทอดสดนะคะอันนี้มาสด้าไฟเตอร์ค่ะหรือฟอร์ดที่เป็นรุ่น สองจุดห้า นะไม่เทอร์โบที่เป็นเขาเหล็กใช่เป็นเครื่องเดียวกันนะคะ รุ่นนี้ใส่ได้หน้าขึ้นสามตัวค่ะเพราะมันเป็นท่อสามท่อนนะคะถอดเขาเหล็กออกนะคะ อ่านะคะคลายคลายน็อตคลายแคมออกนะคะ ใส่เองได้ค่ะรุ่นนี้มีคลิปวิดีโอลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะคะแค่บีบสวมเท่านั้นเองนะคะคลายท่อเหล็กออก
เมื่อเมื่อวานนี้มีคนแก่มาซื้อของได้มังกรมังกรเลยเข้ามาจากนี้
เดี๋ยวหยิบของให้ดูแป๊บนึง
เดี๋ยวเราดูภาษาเพื่อน ตัวหาเพื่อนนะเพื่อน
ของให้ดูแป๊บหนึ่ง
รถรุ่นเดียวกัน
อ่ะ
แล้วก็ห้าพัน
ทรงลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีทรงสั้นและทรงสั้นนี่คือพวกมีลิ้นปีกนะคะแต่พวกท่อพวกนี้มันจะเป็นท่อโล่งนะคะก็จะเป็นทรงสูงนะคะอุปกรณ์มันจะมีตอกรหัสอยู่นะคะซื้อไปไม่ต้องซีเรียสฟังในคลิปเลยนะคะเขาจะมีบอกว่าใส่รหัสอะไรคุณซื้อไปใส่เองได้เลยนะคะ อ่าตัวนี้เราคลายออกมายกเขาออก
ก็อย่างเราที่เรา
ตัวนี้ทางเข้าไอดีท่อเครื่องนะคะ
ขึ้นไป ก็เป็นมังกรอย่างเดียวก็เป็น
มันจะมีรหัสตอกอยู่ตรงนี้นะคะ Z นะคะหรือตัว
ที่เขายางเลย
Z ก็ได้มันตัวเดียวกัน
ยางพารา
บีบผสมใส่ท่อยางไม่ต้องออกนะคะร้อนอ่ะ
ยาง นะที่เข้าสวนยางเราก็ขึ้นก็ใช้มังกรไปเลย
ท่อยางสีดำไม่ต้องออกนะคะตัว Z หรือ
บอกกับปีได้ที่มาเข้าอย่างเดียว
Z ก็ได้บีบผสมใส่เข้าไป ดันเข้าไปบ่ายางมันจะมีท่อท่อมันจะมีบ่ามันอยู่สวมใส่เข้าไปได้เลย
สามปีห้าปีหลัง ที่พูดแบบแต่ละ
นะคะมันจะล็อกติดปากพอดี พอมาท่อนที่สอง
คือเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องวิ่งมาเองเราส่งของไปเดียว
มันร้อนไงเดี๋ยวใจเย็นๆโอเค
ส่งเคอรี่ใช่ไหม
อ่ะตัวนี้นะคะเขาจะเป็นรหัสแซดที
วันนี้พรุ่งนี้ถึงวันนี้พรุ่งนี้ถึง
เนี่ยค่ะ มีรหัสตอกอยู่นะคะเอาไปแหลมบีบเข้าเหมือนกันพอเข้าไปปุ๊บขอบอุปกรณ์มันจะล็อกพอดีขอบอุปกรณ์ตรงนี้จะล็อกพอดีล็อกปากท่อเหล็ก
ที่มันถึงเดี๋ยว เรื่องมัน เราไม่เอาไปสะสมเรา ไปตัดปุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึง
ค่ะรหัส ที เอ็กซ์ นะคะและนี่ก็คือท่อ
พรุ่งนี้ถึง ก็มีเลข
ท่อที่ต่อเข้ากรอง
ต่อรถใช่ไหมเฮ้ยของมาแล้ว
เนี่ยค่ะมาสด้าไฟเตอร์ค่ะหรือฟอร์ดเครื่อง สองจุดห้า ไม่มีเทอร์โบเนี่ยต่อเข้ากรองตัวเนี้ยท่อนที่สาม
นี่นี่มา เราก็ถ่ายคลิป
ตัวนี้ เอ็กซ์ เอ็กซ์
ถ่ายวิดีโอพอต้องเผยแผ่ให้
นะคะตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ เหมือนกันเอาไปแหลมเข้าท่อเหมือนกัน
รู้รู้บอกว่า
มีคลิปวิดีโอค่ะไม่ต้องซีเรียสซื้อไปใส่เองได้นะคะถ้าอยู่ไกลเนี่ยเอาไปแหลมเข้าเหมือนกัน
ไม่ใช่มือไม่ใช่มือ
ท่อยางมันมีบ่างมันอยู่ปากบ่าเนี่ย
มือที่ที่มือถือรถไปได้
ขอบกรใส่ไปพอไปพอดีมันจะล็อกพอดี
แล้วก็สาขาตัวนี้มาเบอร์เบอร์ติดตัวนี้บอก
Z T X X X ค่ะสามตัวค่ะแล้วได้อีกตัวหนึ่งที่อยากจะใส่อยากจะให้พุ่งอยากจะให้เบาแล้วลดควันดำก็ใส่ไปท่อเสียได้ตัว นะคะเพราะรถดีเซลมันมีควันดำนะคะอยากจะถนอมเครื่องแบบว่า เข้าเยอะออกไวก็ใส่ไปท่อเสียได้ตัวหนึ่งสำหรับรถดีเซลนะมันช่วยให้ลดการเหินตัวทะยานตัวดีขึ้นเหมือนกันเข้าแล้วผสมตัวเผาไหม้เสร็จออกเลยนะคะแต่รุ่นนี้ส่วนมากลูกค้า เดี๋ยวถ่ายดูเลยไม่มีควันตามตูดเพราะส่วนมากกดออกตัวเนี่ยมันทำไมมันจะมีควันดำ บางคันออกตัวมันจะมีควันออกมานี่จะไม่มีเลยค่ะ หายสั่นได้ นะ พี่เขาบอกเข้าเกียร์ถอยแล้วเร็วตกใจมาก อันนี้เกียร์ธรรมดาค่ะค่ะมาด้าไฟเตอร์ แต่เบาๆรถก็ไหลแล้วค่ะไม่ต้องกดเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นะไม่มีควันด้วย test เดินหน้าถอยหลังเองได้เลยค่ะไม่แตะคันเร่งรถไหลปื๊ดอ่ะ ใส่ทั้งสามตัว ไปละเหินละ อ่ะไม่มีควันตามตูดเลยแล้วหายสั่นด้วยนะคะ กดแล้วเป็นไฟค่ะ อ่าไหลลื่นเห็นไหมคะ ไฟเตอร์ค่ะไม่เบา แล้วเบรกเป็นไงเมื่อกี้ที่ผมบอกจริงไหมมันเหมือนหนึบขึ้นกระชับขึ้น นะคะ ซื้อไปแล้วลอง test เองได้เลยค่ะเพราะว่ามันมีวิธีการ test ในกระดาษคู่มืออยู่แล้วนะคะเดินหน้าถอยหลังนี่ก็รู้แล้วขึ้นเนินลงเนินนี่รู้แล้วค่ะนะคะ ควันเมื่อกี้ไม่มีเลยที่เราไล่กันเมื่อกี้ ตอนแรกมันจะเหมือนขาวๆหน่อยแล้วมันก็มีแต่ลมแล้วเนาะอ่านะคะซื้อไปทำเองได้เลยวันบอกเครื่องและควันก็มีนะคะ